สวัสดีครับ วิดีโอนี้ผลิตขึ้นมาเพื่อแนะนำวิธีการใช้งานอุปกรณ์การสอนออนไลน์ ที่ทางงานสื่อการเรียนการสอนได้มอบให้กับครูผู้สอนทุกท่าน ประกอบด้วยนะครับ ประกอบด้วยเมาส์ปากกานะครับ ตัวเมาส์ปากกานะครับ จะมีขนาดพื้นที่ในการเขียนนะครับ อยู่ที่หกคูณสิบนิ้วนะครับ ซึ่งมีพื้นที่กว้างนะครับ ให้ให้ครูผู้สอนสามารถเขียนบนกระดานนะครับ แล้วก็ตัวภาพที่อาจารย์เขียนนะครับ จะไปขึ้นที่ตัวจอคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งตัวนี้จะช่วยให้อาจารย์สอนเด็กได้ง่ายขึ้นนะครับ ชิ้นที่สองนะครับ ชิ้นที่สองจะประกอบด้วยกล้องเว็บแคมนะครับ ซึ่งความชัดของกล้องตัวนี้จะอยู่ที่ระดับ Full เอช ดี นะครับ แล้วก็มุมมองของกล้องนะครับ ซึ่งมุมมองของกล้องเนี่ยจะเป็นมุมมองกว้างนะครับ จะกว้างกว่ามุมมองของกล้องในโน้ตบุ๊กนะครับ แล้วก็ตัวกล้องเองนะครับ จะมีไมค์อยู่ในตัวนะครับ ชิ้นต่อมานะครับ อาจารย์จะเป็นขาตั้งกล้องนะครับ อาจารย์สามารถเอาไปใส่กับกล้องถ่ายรูป หรือว่าโทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับสามารถปรับระดับความสูงได้อยู่ประมาณหนึ่งเมตรนะครับ ตัวขาตั้งกล้องนะครับ จะมีตัวชัตเตอร์ที่เป็นบลูทูธแถมมาให้ด้วยนะครับ อาจารย์สามารถกดถ่ายรูปหรือกดวิดีโอผ่านตัวชัตเตอร์ตัวนี้ได้เลยนะครับ ชิ้นต่อมานะครับ ก็จะเป็นชุดไฟแสงสว่างวงกลมนะครับ ซึ่งขนาดตัวนี้จะอยู่ที่ขนาด สิบ นิ้วนะครับ ซึ่งมีความใหญ่นะครับ ตัวโครงสร้างนะครับ จะมีฐานหนีบโทรศัพท์ให้อาจารย์ด้วยนะครับ ก็สามารถปรับโค้งงอได้ ปรับตั้ง ปรับนอนได้นะครับ แล้วก็ตัวแสงสว่างตัวหลอดไฟนะครับ สามารถปรับแบบสีได้สามแบบ แล้วก็ปรับความสว่างของแสงได้สามระดับนะครับ ทีนี้เราจะมาดูขั้นตอนวิธีการใช้งานแต่ละชิ้นกันนะครับ เรามาดูชิ้นแรกกันเลยนะครับ นั่นคือเมาส์ปากกา เรามาเปิดกล่องกันเลยนะครับ ภายในกล่องก็จะประกอบด้วยกระดานเมาส์ปากกานะครับ ก็จะมีพื้นที่กว้างนะครับ มีพื้นที่กว้างมากนะ ให้อาจารย์สามารถเขียนตรงนี้ได้นะครับ เรามาเปิดด้านล่างนะครับ ด้านล่างเนี่ยจะประกอบด้วยปากกานะครับ เขาจะมีปากกาที่ใส่ซองมาให้นะครับ สวยงามนะครับ ทางด้านปลายนะครับ ทางด้านปลายเนี่ยก็จะมีหัวปากกานะครับ ซึ่งหัวปากกาตัวนี้เมื่ออาจารย์เขียนไปนานๆเนี่ยมันจะเกิดการสึกหรอ เขาก็จะให้ตัวหัวปากกามานะครับ เป็น เป็นหัวแทนหัวที่มันสึกหรอนะครับ มีอยู่ประมาณ ประมาณสิบอันนะครับ ตัว ตัวกล่องนะครับ จะให้ตัวฐานด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นฐาน นะครับ จะเป็นฐานที่ใช้เสียบปากกานะครับ อาจารย์ถอดออกมาแล้วก็เอามาประกบกัน นะครับ จะมีรูนะครับ ตัวรูตัวนี้อาจารย์สามารถนำปากกาตัวเนี้ย มา วางแบบนี้ได้ นะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการตั้งค่าในคอมพิวเตอร์กันนะครับ ขั้นตอนของการใช้เมาส์ปากกา ขั้นตอนที่หนึ่ง อาจารย์เสียบ ยู เอส บี เข้าที่คอมพิวเตอร์ จากนั้นจะขึ้นหน้าต่างอัตโนมัติ อาจารย์เปิดที่โฟลเดอร์อัตโนมัติ อาจารย์เลือก Tablet Setup เวอร์ชันสี่ จะมีหน้าต่างให้เราเลือกภาษาในการติดตั้ง กดโอเค อาจารย์กด next Drive ที่เราจะเก็บนะครับ จะอยู่ที่ Drive C Program File My Tablet นะครับ อาจารย์กด next เลยครับ กด next กด install นะครับ เป็นขั้นตอนสุดท้าย ระบบจะทำการติดตั้งตัว driver แล้วก็ตัวโปรแกรมใช้งานให้กับเครื่องคอมพิวเตอร์ของอาจารย์นะครับ เสร็จแล้วอาจารย์กด finish จะได้ไอคอนที่อยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ ชื่อว่า Graphic Tablet นะครับ เรามาดูวิธีการตั้งค่ากันนะครับ อาจารย์ดับเบิลคลิกไปที่ไอคอน Graphic Tablet สังเกตว่าถ้าตัวเมาส์ปากกาได้เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์แล้วจะขึ้นคำว่า Tablet Connected นะครับ ทีนี้อาจารย์ลองหยิบปากกา เมาส์ปากกานะครับขึ้นมานะครับ ทำการเขียนบนกระดาน นะครับ จะมีเส้นสีแดงขึ้นมา ถ้าอาจารย์กด กดลึก ตัวตัวตัวกราฟก็จะขึ้นสูง ถ้าอาจารย์กดน้อย ตัวกราฟก็จะขึ้นเตี้ยนะครับ เป็นการชั่งน้ำหนักของมือกับการกดที่ตัวกระดาน นะครับ อาจารย์นำเมาส์ปากกานะครับ มาวางในพื้นที่สีขาวและทำการเขียน นะครับ ผมจะเขียนสมมติผมเขียนกอไก่ นะครับ อันนี้ผมกดระดับระดับระดับกึ่งกลางนะ ไม่ได้กดลึกมาก ถ้าผมกดลึกมากจะเข้ม ถ้าผมกด เบานะครับ ตัวอักษรก็จะเล็กลง นะครับ ความหนักของมือนะครับ ขึ้นอยู่กับการปรับระดับตรงนี้นะครับ ความ hard หรือว่าความ soft ถ้าเป็นลักษณะของการ soft อาจารย์แค่กดเบาๆนะครับ ตัวตัวเส้นจะหนา ถ้าอาจารย์ปรับให้เป็นแบบ hard อาจารย์กดน้ำหนักมาก เส้น ต้องลงน้ำหนักมากนะครับถึงจะได้เส้นเข้มนะครับ อันนี้แล้วแต่น้ำหนักมือของอาจารย์นะครับ อาจารย์สามารถปรับระดับของอาจารย์เองได้ ต่อไปนะครับ อาจารย์มาดูที่ Screen Mapping นะครับ คลิกไปที่ Screen Mapping ตัว Screen Mapping เนี่ยจะมีสองหน้าต่างให้อาจารย์ตั้งค่า ตัวด้านบนครับ ตัวด้านบนจะเป็นขอบเขตของกระดาน ที่อาจารย์สามารถเขียนให้กับจอคอมพิวเตอร์นะครับ ตัวนี้จะเป็นลายน้ำทั้งหน้าจอคอมพิวเตอร์ นั่นหมายความว่ากระดานเมาส์ปากกาตัวนี้สามารถเขียนได้ทุกพื้นที่ของจอคอมพิวเตอร์ของอาจารย์ นะครับ ส่วนตัวด้านล่างนะครับ ตัวด้านล่างเนี่ยจะเป็นการกำหนดขอบเขตในการเขียน ตอนนี้มันเป็นลายน้ำขนาดเต็มพื้นที่เป็นพื้นที่เมาส์ปากกา นะครับ ก็คือขนาดหกคูณสิบนิ้วนะครับ บางทีผมว่าการเขียนพื้นที่ใหญ่เกินเนี่ยอาจารย์อาจจะต้องลากมือยาว นะครับ อาจจะลากมือยาวเกินไปนะครับ บางทีอาจจะทำให้เราเมื่อยมือ อาจารย์สามารถปรับนะครับ ปรับ ปรับพื้นที่ในการเขียนเมาส์ปากกา อย่างอย่างตัวนี้นะครับ อาจารย์ก็จะมีพื้นที่ในการเขียนเมาส์ปากกาอยู่ช่วงนี้ นะครับ อยู่ช่วงนี้นะครับ ถ้าอาจารย์มาเขียนในช่วงนี้มันจะไม่ติดนะครับ ภาพมันจะไม่มาขึ้นที่จอคอมพิวเตอร์ตัวด้านบน นะครับ ก็เป็นวิธีการตั้งค่ากระดานเมาส์ปากกา กับพื้นที่ในการเขียนตัวจอคอมพิวเตอร์นะครับ อาจารย์ก็ลองทำการตั้งค่า เมื่อคิดว่าอาจารย์ทำเสร็จแล้ว หรือว่าพอใจแล้วอาจารย์ก็กดกดปิดได้เลยนะครับ ปิดนะครับ ก็จะเป็นวิธีการใช้งาน เมาส์ปากกาแล้วก็เป็นการตั้งค่านะครับ ทีนี้มาดูวิธีการใช้งานเมาส์ปากกาควบคู่กับ การเรียนการสอนที่เป็น PowerPoint นะครับ ถ้าเป็นตัว PowerPoint นะครับ อาจารย์จะไม่สามารถเขียนบน PowerPoint ได้เลย อาจารย์จะต้องทำการเลือกเมนูที่ตัว PowerPoint ก่อนนะครับ โดยอาจารย์มาที่เมนูของคำว่า Review นะครับ อาจารย์ต้องมาที่คำว่า Review จากนั้นจะมีคำว่า Start Ink นะครับ Start Ink อาจารย์เลือก อ ขนาดสีเลือกขนาดหรือจะเป็นปากกาไฮไลท์ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกที่เป็นปากกาสีแดงก่อนนะครับ จากนั้นอาจารย์สามารถเขียน บน ตัวหน้าต่างของตัว PowerPoint ได้แล้วครับ อย่างเช่นผมจะเขียนหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง นะครับ ช่วงแรกๆอาจารย์อาจจะยังไม่ชินมือนะเพราะว่าตัวเมาส์ปากกาจะมีความลื่นของหัวปากกานะครับอาจารย์อาจจะต้องฝึกในการเขียน แต่ไม่ยากนะครับ เพราะว่าตัวนี้ก็เหมือนกับการเขียนบน บนกระดาษ เขียนบนกระดานทั่วไปนะครับ เราอาจจะ อาจจะมองต้องมองที่จุด point นะครับ แล้วเราก็ค่อยๆไล่เขียนลงไป นะครับ หรืออาจารย์จะทำการวาดรูปนะครับจะทำการวาดรูป สามมิตินะเพื่อสอนนักเรียน แล้วก็บอกส่วนประกอบของรูป อย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นการสอน ที่ เราสามารถเขียนแล้วก็มีการปฏิสัมพันธ์กับเด็กนักเรียน ได้ดีกว่าการเปิด PowerPoint นิ่งๆ และอธิบาย นะครับ ครับชิ้นต่อมานะครับจะเป็นกล้องเว็บแคมนะครับ ก็เรามาทำการแกะกล่องเลยนะครับ นะครับตัว ตัวกล่องนะครับจะมีซีลพลาสติกนะครับใส่ ตัวกล้องเข้ามานะครับ เราดึงกล้องขึ้นมาเลยนะครับ นะครับก็จะประกอบด้วย ตัวกล้องนะครับแล้วก็สาย ยู เอส บี นะครับ ตัวตัวกล้องเองนะครับจะมีฝา จะมีฝาเปิดปิดตัวกล้อง นะครับเพื่อเพื่อกรณีที่เรา ไปใช้ที่อื่นนะครับเราก็ทำการปิดหน้ากล้องเพื่อไม่ให้เกิดรอยที่ตัวหน้ากล้องนะครับ จากนั้นตัวตัวยางตัวนี้จะเป็นลักษณะแบบยางนะครับตัวยางเนี่ยสามารถที่จะบิดงอได้ นะครับใช้ในในลักษณะของการหนีบกับตัวจอคอมพิวเตอร์หรือว่าตัวจอโน้ตบุ๊กนะครับ ก็อาจารย์สามารถบีบแล้วก็บิดได้นะครับ นะครับตัวนี้เราก็ปรับรูปแบบให้มันเหมาะกับหน้าจอของคอมพิวเตอร์ของอาจารย์เอง ครับเรามาดูวิธีการใช้งานกล้องเว็บแคมกับตัวคอมพิวเตอร์ กันต่อนะครับ อาจารย์เราจะทดลองการใช้งานกล้องผ่านตัว Google Meet นะครับ ก่อนที่เราจะทำการสร้างห้องประชุมหรือเราจะทำการประชุมใหม่นะครับให้เรามาที่เมนูของฟันเฟืองก่อนนะครับเมนูที่การตั้งค่า นะครับ เราได้ทำการเปลี่ยนตัวตัวกล้องนะครับจากตัวโน้ตบุ๊กให้ไปเป็นกล้องเว็บแคมเราจะต้องมาที่ตัวคำสั่งของวิดีโอนะครับ ตัวกล้องเว็บแคมที่เรา ติดตั้งเข้าไปนะครับจะชื่อว่าเว็บแคม หนึ่ง บี สาม เอฟ หนึ่งหนึ่งหกเจ็ด นะครับเมื่อเมื่อกล้องใช้งานได้แล้วนะครับจะขึ้นรูปของตัวอาจารย์เองแล้วก็ที่ตัวกล้องก็จะมีไฟสีเขียวขึ้น นี่หมายความว่าเป็นการเชื่อมต่อ สัญญาณภาพได้แล้วนะครับพร้อมที่จะออกผ่าน Google Meet อีกส่วนหนึ่งนะครับเรื่องของเสียงนะครับ ตัวเสียงนะครับอาจารย์สามารถใช้ตัวไมโครโฟนได้จากตัวกล้อง เว็บแคม นะครับหรืออาจารย์จะใช้ตัวไมโครโฟนจากตัวโน้ตบุ๊กเอง ก็ได้นะครับเสร็จแล้วนะครับอาจารย์สามารถเปิดการประชุมได้เลยนะครับ ผมจะเริ่มทำการประชุมทันทีนะครับ อาจารย์จะสังเกตว่ามุมกล้องนะครับจะกว้างกว่ากล้องที่ตัวโน้ตบุ๊ก นะครับก็แล้วความคมชัดของภาพนะครับจะเยอะกว่าของโน้ตบุ๊ก นะครับก็ จบการใช้งานของตัวกล้องตัวนี้ครับ ครับเรามาดูส่วนประกอบชิ้นต่อไปนะครับ จะเป็นชุดไฟแสงสว่างนะครับ จะประกอบด้วยชุดไฟขนาด สิบ นิ้ว ตัวจับโทรศัพท์ ขาตั้งสำหรับตัวจับขาโทรศัพท์ แล้วก็ขายึดสำหรับตัวหลอดไฟนะครับ ขั้นตอนแรกจะต้องทำการเชื่อมต่อระหว่างตัวจับโทรศัพท์กับชุดขาเข้ากันก่อนนะครับ อาจารย์ไขตัวชุดเกลียวตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ เราก็ ใส่เข้าไปในชุดชุด ชุดขายึดนะครับ ออกแรงนิดนึงนะครับ เราก็นำตัวที่เป็นฝาครอบเกลียวนะครับ เข้าไป ยึดเข้าไปนะครับ บีบให้แน่นนะครับ ให้ให้พอตึงแรงนะครับ ตัวนี้สามารถที่จะปรับปรับมุมของตัวกล้องได้นะครับ ความหนืดนะครับ จะขึ้นอยู่กับการปรับที่ตัวเกลียวตรงนี้นะครับ จากนั้นตัวชุดขายึดโทรศัพท์นะครับ จะมีหัวด้านเกลียวด้านล่างนะครับ จะต้องทำการยึดกับชุดไฟนะครับ ตัวชุดไฟจะมีตัวเกลียวอยู่ด้านล่างนะครับ ก็ทำการ ยึด เข้าไปในชุดของของของตัวเกลียวนะครับ อันนี้ยึดหมุนให้แน่นเลยนะครับ เพื่อเพื่อที่จะได้ไม่หลุดง่ายนะครับ เราก็ ไขเข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับ จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้ ครับ ตัวนี้สามารถปรับโค้งงอได้นะครับ แล้วก็ตัวจับยึดโทรศัพท์ก็สามารถที่จะขยาย ขนาดโทรศัพท์ได้นะครับ ชิ้นต่อมานะครับ จะเป็นชุดยึดตัวหลอดไฟขนาด สิบ นิ้วนะครับ ด้านล่างก็จะมีชุดเกลียวของ ของตัวฐานยึดอยู่นะครับ ก็จะมีชุดเกลียวเช่นเดียวกันกับตัวฐาน ก็ทำการไขตัวชุดเกลียว นะครับ ตัวชุดเกลียวนะครับ จะมีพลาสติกอยู่ชิ้นหนึ่งนะครับ พลาสติกตัวนี้จะเป็นตัวยึดให้กับชุดฐานกับไฟนะให้มันแน่นนะครับทำการขยับชุดนี้นะครับ ส่วนตัวฐานนะครับ ถ้ามันหลวม ถ้ามันหลวมก็ทำการปรับสกรูตรงนี้นะครับ ปรับสกรูให้แน่น นะครับ ตัวโคมไฟวงกลม สิบ นิ้ว จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะเมื่อประกอบเสร็จแล้ว นะครับ ทีนี้ชุดไฟชุดนี้นะครับ จะจะเอามาต่อกับตัว ขาตั้ง ขาตั้งกล้องนะครับ ตัวขาตั้งกล้องเองนะครับ จะมี จะมีหัว หัวเกลียวตัวนี้นะครับ จะต้องปรับที่ตัวใต้ฐานนะครับ ตัวใต้ฐานจะมี จะมีสกรูตัวนี้ให้ให้หมุนอยู่นะครับ เพื่อให้ตัวชุดเกลียวเนี่ยมันมันไขได้แน่นนะครับ ก็นำมาเชื่อมต่อกับชุดนี้นะครับ เชื่อมต่อเข้าหากันแล้วก็ปรับตัวปรับตัวเกลียว นะครับ ผมปรับ อาจจะยากนิดนึงนะครับ เพราะว่ามัน มันต้องไขให้แน่นด้วยนะครับ ก็ทำการปรับ นะครับ อันนี้เมื่อเมื่อแน่นแล้วนะครับ เราไขพอตึงมือนะครับ พอตึงมือแล้วก็พอให้มันมันไม่หลวมมากนะครับ ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้ นะครับ จากนั้นตัวฐานนะครับจะมี จะมีตัวล็อกของของตัวแกนอยู่นะครับ สามารถปรับปรับระดับความสูงของตัวฐานได้นะครับ ก็เหมือนกับขากล้องทั่วไปนะครับ ก็ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการตั้งค่าวิธีการประกอบตัวฐานกับตัวหลอดไฟ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานการปรับแสงสว่างของหลอดไฟกันนะครับ ครับ เรามาดูวิธีการใช้งานหลอดไฟนะครับ ตัวหลอดไฟเองนะครับ จะมี ยู เอส บี ให้เสียบกับตัวคอมพิวเตอร์ หรือจะเสียบกับอะแดปเตอร์มือถือก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีตัว ตัว control นะครับ ตัวควบคุมไฟ นะครับ จะประกอบด้วยปุ่มเปิดปิดไฟนะครับ ที่เป็นสัญลักษณ์สีแดงนะครับ มีคำว่า on off อยู่ เราก็จะมีปุ่มเครื่องหมายบวก แล้วก็เครื่องหมายลบ เครื่องหมายบวกกับลบเนี่ยจะใช้ในการปรับความสว่างของแสงนะครับ ที่บอกไว้แล้วว่ามีสามระดับ นะครับ แล้วก็ปุ่มกลางที่เป็นสัญลักษณ์หัวลูกศรไขว้อยู่นะครับ ตัวนี้จะเป็นการปรับปรับไฟนะครับ ปรับรูปแบบของไฟ นะครับ ขั้นตอนการใช้งานตอนแรกก็ทำการเปิดปุ่มสีแดงนะครับ เป็นปุ่ม on off นะครับ จะเกิดแสงสว่าง ความสว่างของแสงจะอยู่ที่ระดับสูงสว่างสุด นะครับ ก็ถ้าจะจะลดแสงนะครับ กดหมายลบนะครับ จะทำการลดแสง นะครับ มีอยู่สามระดับ ถ้าต้องการที่จะเพิ่มแสงสว่างก็กดกดบวกนะครับ ทีนี้ถ้าต้องการเปลี่ยนรูปแบบของไฟนะครับ ตัวนี้จะเป็นแสงสีสีขาวนะครับ ถ้าเราปรับนะครับ เราจะปรับตัวที่เป็นสัญลักษณ์ลูกศรไขว้นะครับ ก็จะเป็นแสงสว่างแบบแบบสว่างมากนะครับ แล้วก็เป็นแบบ warm light นะครับ มีด้วยกันทั้งหมดสามแบบ นะครับ ก็แล้วแต่ว่าอาจารย์จะไปเลือกแสงสว่างแบบไหนเพื่อให้เหมาะสมกับความสว่างของห้อง นะครับ